เคยรู้กันหรือไม่ครับว่าเจ้าตราสัญลักษณ์ต่างๆบนกล่องเครื่องดื่มแบบนี้ มันบอกอะไรเราบ้าง มาดูสัญลักษณ์แรกกันดีกว่าครับสัญลักษณ์นี้เนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วคือสัญลักษณ์รีไซเคิลครับแต่ว่าที่มาอยู่บนกล่องเครื่องดื่มแบบนี้เพื่อที่จะบอกว่ากล่องเครื่องดื่มแบบนี้อย่าทิ้งมั่วนะเขาสามารถรีไซเคิลได้เอาไปทำเป็นหลังคาบ้านหรือว่าเป็นโต๊ะนักเรียนหรือแม้แต่เป็นของใช้ต่างๆได้อีกมากมายเลยส่วนอีกสัญลักษณ์หนึ่งครับข้างๆกันเลยเขียนว่า FSC อันนี้เนี่ยน้อยคนที่จะรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เดาเอาว่าน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเราไปถามผู้ที่รู้กันดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผู้ที่จะสามารถให้คำตอบกับเราได้นะครับทั้งคุณปรัชนีทิพย์รักษาผู้แทน FSC ภูมิภาคลุ่มน้ำโขงประจำประเทศไทยครับและคุณปฏิญญาสินสุภดลผู้อำนวยการฝ่ายความยั่งยืนของเตต้าแพคประเทศไทยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้มากเลยครับเนี่ยครับ สัญลักษณ์นี้ฮะ FSC ที่มันปรากฏอยู่บนกล่องเครื่องดื่มเนี่ยครับมันหมายความว่าอย่างไรครับมันสำคัญอย่างไรครับ
FSC นะคะคำว่า F มาจากคำว่า forest ค่ะ S มาจาก stewardship แล้วก็ C มาจากคำว่า council นะคะ เรียกง่ายๆก็คือองค์กรการจัดการด้านป่าไม้นั่นเองนะคะ มุ่งเป้าไปที่การพัฒนามาตรฐานจัดการป่าไม้ยังไงให้ป่าเนี่ยเกิดความยั่งยืน แล้วก็จัดการรับผิดชอบไม่ใช่ตัวเองได้อย่างเดียวนะคะ ด้วยระบบการรับรองที่เข้มงวดเนี่ยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลได้เนี่ยทำให้มาตรฐาน FSC เป็นที่ยอมรับในตลาดผู้ซื้อในระดับสากลนะคะ ผลิตภัณฑ์ FSC จะต้องถูกตรวจสอบตั้งแต่ที่มาต้นทางจนกระทั่งถึงมือคนผู้บริโภคเพื่อให้มั่นใจได้ว่าป่าที่ปลูกมาแล้วก็ใช้ทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีการบริหารจัดการที่มีความรับผิดชอบจริงๆค่ะ
หมายความว่าสัญลักษณ์ FSC เนี่ยถ้าปรากฏอยู่บนกล่องเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะใช้ทรัพยากรจากป่าที่เราสร้างขึ้นมาเองอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมาตรฐาน FSC จะให้การรับรองผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ออกมาจากพื้นที่ป่า โดยทั่วไปนะคะเราอาจจะเห็นสัญลักษณ์ FSC เนี่ยในกล่องกระดาษที่เป็นบรรจุภัณฑ์นะคะ หรือแม้กระทั่งเลเบลในเสื้อผ้านะคะ นอกจากนี้ที่พบบ่อยๆ แล้วทั่วไปที่บ้านเราก็คือในกล่องเครื่องดื่มอะค่ะ
อืมครับแสดงว่าอยู่ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์หลากหลาย Product เลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมอยากจะให้คุณปฏิญญาลองอธิบายคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆหน่อยครับว่าเจ้ากล่องเครื่องดื่มกล่องนึงเนี่ยเขาประกอบด้วยวัสดุอะไรบ้างและอะไรบ้างที่สำคัญมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับตัวกล่องเครื่องดื่มเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อที่จะทำให้อาหารข้างในหรือเครื่องดื่มข้างในเนี่ยปลอดภัยต่อผู้บริโภคและมีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนานโดยไม่ต้องแช่เย็นนะครับเพราะงั้นโครงสร้างของเขาเองเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 6 องค์ประกอบด้วยกัน
อืม
นะครับส่วนที่เป็น renewable หรือส่วนที่มาจากวัสดุที่ทดแทนได้นะครับก็จะเป็นเยื่อกระดาษซึ่งมาจากตัวป่าปลูกทดแทนของ FSC นะครับจะมีชั้นในส่วนที่เป็นการปกป้องก็คือชั้นที่เป็นอลูมิเนียมที่เหลือก็จะเป็นชั้นที่ช่วยในการซีลแล้วก็การไม่ให้น้ำปนเปื้อนอยู่ใน Product นะครับก็จะเป็นพลาสติก โดยปกติแล้ว 70-75% จะมาจากตัวเยื่อกระดาษนะครับ กล่องเครื่องดื่มในประเทศไทยทั้งหมด 100% ใช้กระดาษที่มีการรับรอง FSC ทั้งหมดครับ
เพราะฉะนั้นกระดาษที่นำมาทำกล่องในทุกๆกล่องเนี่ยจะมาจากป่าปลูกทดแทนจาก FSC ทั้งนั้นเลยนะครับ
ได้รับการรับรองทั้งหมดเลยครับ
นะครับผมสัญลักษณ์ FSC นี่มีความสำคัญต่อผู้ประกอบการยังไงบ้างครับ
การเลือกใช้การรับรองจาก FSC เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใส และการควบคุมตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับทำให้ผู้บริโภคเกิดความเชื่อมั่นว่าได้เลือกใช้สินค้าที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ
ครับผมกลับมาถามทางคุณปรัชนีบ้างดีกว่าครับว่าเห็นสัญลักษณ์โลโก้อยู่ตรงมุมจอตรงนี้ FSC Friday มันคืออะไรครับมันมีวันสำคัญของ FSC ด้วยเหรอครับ
ค่ะ FSC Friday จะตรงกับศุกร์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะคะ เกิดจากไอเดียของ FSC ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เขาเริ่มแคมเปญให้คนในบ้านของเขาเนี่ยรู้จักตระหนักถึงคุณค่าของต้นไม้แล้วก็คุณค่าของสวนป่าที่มีมากกว่าแค่เพื่อทางเศรษฐกิจนะคะ เราก็ร่วมฉลองกันนะคะ ในทุกๆปี FSC ทั่วโลกเนี่ยก็จะช่วยกันส่งเสริมให้คนที่เรารู้จักอาจจะมาทำกิจกรรมร่วมกันในหลายรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ คอนเซปต์สำหรับปีนี้นะคะทาง FSC ก็มีหัวข้อว่า Save our world Save our climate นะคะ
อ๋อครับมาทางฝั่งของ Tetra Pak กันบ้างครับได้ยินว่ามีกิจกรรมที่เข้าร่วมกับ FSC Friday ก็คือวันนี้เหมือนกันนะครับกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
เราก็ร่วมกิจกรรมของ FSC Friday เนี่ยทุกปีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะเชิญชวนให้ความรู้กับทั้งผู้บริโภคเองหรือว่าลูกค้าของเรานะครับในการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งปีนี้เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ผ่านทาง Facebook ของบริษัท Tetra Pak ประเทศไทยนะครับ เราจะมีกิจกรรมในการหาโลโก้บนกล่องเครื่องดื่มเพื่อส่งเข้ามาแล้วก็มีการรับรางวัลนะครับ ก็อยากจะถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกคนนะครับ ในวันนี้ซึ่งเป็นวัน FSC Friday นะครับ เข้าร่วมได้ที่ Facebook ของบริษัท Tetra Pak ประเทศไทยนะครับ
โอ้โหน่าสนุกครับผมเข้าไปร่วมด้วยอย่างแน่นอนครับผมท้ายที่สุดอยากจะให้ทั้งสองท่านฝากหน่อยครับสำหรับเรื่องของความสำคัญของป่าไม้ในปัจจุบันนี้หรือว่าเรื่องของการเป็นผู้ผลิตที่เราควรจะหันมาใส่ใจเรื่องการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหน่อยครับ
ผมคิดว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ แล้วก็เราทุกคนมีส่วนร่วมและมีบทบาท สามารถช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ climate change นะครับ ส่วนในฐานะของผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์กล่องเครื่องดื่ม เราตั้งใจที่จะทำให้กล่องเครื่องดื่มเนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนที่สุด สามารถใช้วัสดุทดแทนได้ทางธรรมชาติเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ก่อนจะใช้ผลิตภัณฑ์ไหนก็ตามเนี่ยดูด้วยว่าเรามีการรับรอง เรามีความรับผิดชอบ เรามีความมุ่งมั่นในเรื่องสิ่งแวดล้อม และก็ในเรื่องสังคมมากน้อยแค่ไหนก่อนจะเลือกใช้สินค้านะครับ
สิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของเราอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่ต้นไม้อย่างเดียวนะคะ มีทั้งอากาศ มีทั้งน้ำ วันนี้ถ้าเกิดว่า อากาศสกปรกน้ำไม่สะอาด แล้วก็หายใจไม่ได้ ก็เราก็ตายค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องช่วยกันเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้จักกับสัญลักษณ์ดีๆนะครับ ดีต่อใจดีต่อโลกมากขึ้นอย่าง FSC บนบรรจุภัณฑ์กล่องเครื่องดื่มนะครับ ต่อไปนี้เวลาเราจะดื่มน้ำอะไรก็ตามนะครับ จากกล่องเครื่องดื่มเนี่ยเราจะมองหาสัญลักษณ์ FSC ไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นมิตรต่อโลกหรือเปล่า ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับว่า FSC นี่มันมีความหมายว่ายังไงนะฮะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีต่อโลกด้วย เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปถ้าจะซื้อเครื่องดื่มที่เป็นกล่องแบบนี้ ก็พลิกดูข้างกล่องซะหน่อยว่ามีสัญลักษณ์ FSC หรือเปล่านะครับ และอย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะ ให้ช่วยกันสนับสนุนวัตถุดิบที่มาจากป่าที่มีการตรวจสอบ และจัดการอย่างรับผิดชอบจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยโลกไง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์บอกต่อกันไปหน่อยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปทำกิจกรรม FSC Friday กับ Tetra Pak เขาด้วยล่ะ จะได้ลุ้นรับรางวัลด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับก้องกินกรีนครับ